สวัสดีครับผม สวัสดีแฟนเพจสีคิ้วรถนะครับผมแล้วก็ YouTube Channel สีคิ้วรถทุกคนนะครับผมวันนี้เอารถ ผ่อนถูกๆ มารีวิวกันบ้างนะครับผมกับค่างวดเบาๆเลย 5,500 บาทนะครับผมกับ Isuzu D-Max รุ่นแรกนะครับผม common rail ตัวแรกของเรานะครับตัวนี้ ไม่ว่ารุ่นไหนเขาก็ขายดีอยู่แล้วสำหรับ Isuzu นะครับผมชื่อนี้ใช้ได้แน่นอนนะครับผมเดี๋ยววันนี้ผมจะพามาชมรูปลักษณ์ภายนอกของมันและความสวยของมันกับเจ้า D-Max คันนี้กันครับผมนะครับเป็นรถปี 2006 เครื่องยนต์ 2,500 ซีซีนะครับเกียร์ธรรมดาเครื่อง 2,500 นะคันนี้นะครับผมตัวรถเป็นสีฟ้านะครับไฟหน้าต่างๆนะครับของเดิมนะครับด้านล่างมีไฟตัดหมอกด้วย ตัวนี้เป็น SLX นะครับกระจกภายในจะเป็นกระจกไฟฟ้านะครับผมเดี๋ยวชมห้องเครื่องกัน หายากนะครับรุ่นนี้เริ่มหายากแล้วนะครับผมสำหรับ D-Max เนี่ย หายากทุกรุ่นอยู่แล้วขายดีด้วยนะครับผมแล้วก็ค่างวดถูกๆด้วยคันนี้ 5,500 บาทเท่านั้นเองนะครับผ่อนถูกๆนะครับผม ห้องเครื่องเดิมนะครับผมคานหน้าเดิมหมุดเล็กนะครับ ติ๊กกงสติกเกอร์มีให้ครบนะครับตัวนี้เบรก ABS ด้วยนะครับผมเป็นระบบเบรก ABS นะคันนี้ ใครที่ได้ไปนะครับผมรถสวยๆเครื่องเดิมๆนะครับเรารับประกันตัวเครื่องรถตัวเครื่องยนต์ตัวรอบรถอยู่แล้วนะครับโครงสร้างหลักไม่มีอุบัติเหตุชนหนักน้ำท่วมตัดต่อสวนทะเบียนใดๆแน่นอนนะครับรถเรา ล้อนะครับผมเปลี่ยนให้แล้วขอบ 15 นะครับอันนี้ล้อสวยๆเลยนะครับยางเดิมนะครับขอบ 15 หายากง่ายแม็กแต่งนะครับผม ดูรอย ด้านข้างกันบ้างครับรอยอาร์คของเขานี่ถึงเก่าแต่ยังสวยนะครับหลายปีแล้วนะครับรถปี 2006 นะครับผมคันนี้รถปี 2006 เอ็นอาร์คยังสวยอยู่นะครับซอกประตูนะครับผม ของเดิมนะครับผม นะ สวยๆใสๆบางๆนะครับลูกค้าปี 2006 กันชนท้ายก็ยัง คงเป็นของเดิมเลยนะครับผมตัวหนังสือยังมีอยู่ให้ครบนะครับผม ตัวไลเนอร์นะครับผมยังคงสวยงามไม่มีฉีกไม่มีขาดไม่มีรอยบรรทุกหนักนะครับผมด้านหลังเม็ดอาร์คนะครับผม นี่หมดตุ่มดุมเม็ดดุมยังอยู่นะครับเม็ดอาร์คยังคงของเดิมสวยๆเลยนะครับใครที่กำลังมองหารถผ่อนค่างวดถูกๆนะครับผม 5,000 กว่าบาทสำหรับลูกค้าที่มีเครดิตก็ฟรีดาวน์นะครับผมแล้วก็โปรโมชั่นเดือนนี้ของเรานะครับเริ่มเดือนใหม่แล้วมีให้ลูกค้าเหมือนเดิมนะครับผมท้ายคลิปรอฟังได้เลยนะครับอย่างที่บอกนะครับตัวนี้นะครับเขาจะเป็นระบบกระจกไฟฟ้านะครับปรับ กระจกมองข้างก็ปรับนะครับผมใช้ได้หมดนะครับผมมานั่งอีกฝั่งนะครับ สวยๆเลยคมๆชัดๆนะครับผม สำหรับนะครับผมภายในของเขาจะเป็นกำมะหยี่นะครับสีเทานะครับรุ่นแรกๆนะครับก็จะเป็นกำมะหยี่สีเทาแบบนี้นะครับลูกค้าเบาะทุกอย่างก็ยังคงสวยนะครับผมไม่มีฉีกไม่มีขาดเลขไมล์นะครับ 170,000 กว่าโลนะครับลูกค้า 170,000 กว่าโลเท่านั้นนะครับผมภายในเนี่ยสะอาดสวยงามนะครับเบาะด้านหลังก็ไม่มีฉีกไม่มีขาดนะครับ ตัวเครื่องเสียงนะครับผม อย่างที่บอกเดิมสนิทนะครับเดิมยันลูกบวช CD นะครับผมเป็นรุ่นเก่าติดรถของเขาเลยจากศูนย์เลยนะครับผมมี 2 ระบบด้วยเมื่อก่อนจะเป็นเทปด้วยนะครับแล้วก็ช่องบน CD อันนี้ เสียเดี๋ยวเปลี่ยนให้ใหม่เลยนะครับเปลี่ยนเป็นระบบเทคโนโลยีหน่อยเสียบบลูทูธได้เชื่อมต่อบลูทูธได้จากโทรศัพท์ได้นะครับผมสวยๆนะครับพรมต่างๆไม่มีฉีกไม่มีขาด body ต่างๆใช้ได้หมดครบไม่มีแตกเสียหายนะครับผมใครที่สนใจเจ้า D-Max คันนี้นะครับผม ก่อนอื่นเลยโปรโมชั่นของเราเดือนนี้เราจะแจกเงินล้านทุกคันนะครับคันละ6ล้านไปลุ้นเอานะครับใครได้คันไหนก็โชคดีไปนะครับผมแจกจริงนะครับผมฟรีประกันฟรีค่าจัดค่าโอนแล้วก็ฟรีน้ำมันนะครับโปรโมชั่นเดือนนี้ของเราแจกเยอะมากนะครับผมใครที่สนใจเจ้า D-Max คันนี้นะครับราคาอยู่ที่ 250,000 บาทเท่านั้นนะครับลูกค้าตัวรถสามารถจะได้เต็มนะครับผมค่างวดก็อย่างที่บอกนะครับ 5,500 บาทนะครับ6 ปี 72 งวดนะครับผมยอดจัดขึ้นอยู่กับเครดิตของลูกค้าด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมเพจร้านแล้วก็ช่อง YouTube ขายรถมือ2สีคิ้วรวมรถนะครับลูกค้าจะได้ไม่พลาดรถสวยๆกดติดตามไว้ได้เลยนะครับผมวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ